ธรรมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธรรมวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา ว่าเรามาที่นี่เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าหากเรามาเพื่อจะสร้างนรกขึ้นมาที่หัวใจของเรา มันควรจะเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ เรามาอยู่ในสถานที่แบบนี้ เราต้องคิดว่า เราอยากจะพ้นทุกข์ เราอยากจะข้ามวัฏฏะ เราไม่ยินดีในความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ยินดีในโภคสมบัติ ไม่ยินดีในสมมุติ เรายินดีในอริยทรัพย์ ไม่ยินดีในโภคสมบัติ
เป็นไงไปดูที่เราทำไอ้ตัวน้ำทิ้งในถนน อาจารย์เคยไปติดอยู่ที่วัดธาตุทองออกมาจากวัดธาตุทอง ติดอยู่นั่น3 ชั่วโมง จ่ออยู่ตรงนั้นออกมาถนนไม่ได้ และอยู่วัดพระศรีก็เหมือนกัน มันท่วมอยู่แถวแจ้งวัฒนะ ท่วมอยู่แถวเมืองทอง วันนี้เราจะไปทางไหนก็ไปไม่ได้ถอยหลังก็ถอยไม่ได้ จะไปเส้นอื่นก็ไปไม่ได้ ไปเผาใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ที่ จะข้ามมาวัดมณีการกะว่าจะข้ามพระรามสี่แล้วก็บึ่งมาถึงเลย บึ่งมาถึงไงติดอยู่นั้นตั้ง3 ชั่วโมงกว่า 4 ทุ่มถึงมาถึงมณีการ ออกมาตั้งแต่ยังไม่6 โมง หลายชั่วโมงเลย จะหนีไปทางไหนก็ไปไม่ได้ เฮ้ยคงไม่นานหรือมั้ง กะว่าข้ามคลองประปาเลยนะคงไม่นานหรือมั้ง โอ้ยที่ไหนได้จะไปเลี้ยวที่ไหนก็ไม่มีทางที่จะเลี้ยวได้ พอน้ำท่วมระดับฟุตบาทก็ประมาณ20 เซน มันไม่มีคนที่จะมาเอาดินออกเอาขยะออก พอขยะมันไปแปะแล้วบัดนี้มันก็หมดเลยไม่ไปไหนเลย อันนี้ขยะท่านไปแปะอยู่ปุ๊บนะ รถวิ่งบดไปบดมาเป็นเหล็กมันก็จะขาดทะลุลงไป น้ำหนักของน้ำมันก็จะดูดลงไปเอง นะวิธีการคิดให้เป็นอมตะ ก็เปิดแลบออกมาดูทดสอบดู เรามีห้องแลบส่วนตัวอยู่แล้วไม่มีปัญหาในการทำงาน นี่ตอนนี้คนกำลังมาพูดกันเรื่อง PM 2.5 เรานี่เป็นคนพูดคนแรก PM 2.5 ตั้งแต่ปี 40 เพราะมันเป็นผลกระทบกับทางสมอง มันทำให้เกิดความเพี้ยนทางสมอง ตอนนี้ทั่วโลกมาพูดถึงเรื่อง PM 2.5 ทำให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ทำให้เป็นโรคสมองทำเป็นโรคจิตเวช จิตเวชก็เป็นได้จาก PM 2.5 กลายเป็นจิตเวชไป มันเป็นอะไรถึงกลายไปเป็นคนจิตเวช ก็เพราะศูนย์ควบคุมประสาทบางเส้น ตัว PM 2.5 เป็นเศษหินเล็กๆไปติดในปลายประสาท ตรงศูนย์ควบคุมประสาท มันไปติดเส้นไหนนะมัน ติดเส้นที่ควบคุมอารมณ์ หรือติดเส้นที่ ให้วีด มันควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ มันก็เลยวีดขึ้นมา เห็นใครก็เลยไม่ดีทั้งหมด เพราะตัวเองเป็นโรคประสาท มันเป็นจากผลของ PM 2.5 กลายเป็นโรคประสาทกลายเป็นโรค สมองเสื่อม แล้วกลายเป็นเส้นเลือดในหัวใจเส้นเลือดทั่วไปเส้นเลือดดำมีผลกระทบกับเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงอะไร จาก PM 2.5 แล้วก็กลายมาเป็นมะเร็งมะเร็งพวกนี้ เป็นจาก PM 2.5 ทั้งหมด ในอวัยวะส่วนละเอียด มันออกจากเส้นเลือดแดงไปหาเส้นเลือดดำที่มันจะกลับมาฟอกใหม่ มันออกไปจากกำลังบีบของหัวใจ แต่พอมันออกปลายประสาทเส้นเลือดแดงที่จะกลับไปหาเส้นเลือดดำเนี่ยมันไปจากกำลังดูด ของหัวใจ แต่บัดนี้ PM 2.5 นี่ มันออกไปแล้วมันไปติดปลายประสาท ติดปลายประสาทในสมองติดปลายประสาททั่วไป แล้วติดศูนย์ควบคุมประสาท ก็ไปติดเส้นที่มันควบคุมอารมณ์ไม่ได้ มันก็เลยผ่านไปทั่วเลยบัดนี้ เห็นช้างเป็นหนูไปแล้ว เห็นงูเป็นเถาวัลย์ไปแล้ว เห็นช้างเป็นหนู เห็นงูเป็นเถาวัลย์ เกิดจากศูนย์ควบคุมประสาทมันเพี้ยน เคยพูดเมื่อปี 40 เกิดจากสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ คนทำอัตกรรมวิบากตายนี่ก็เพราะเหตุที่ว่าจากศูนย์ควบคุมประสาทมันเพี้ยน กระโดดตึกตาย กระโดดน้ำตาย ขึ้นเสาไฟฟ้า อะไรพวกนี้เกิดจากศูนย์ควบคุมประสาทมันเพี้ยน เคยพูดเมื่อปี 40 ตอนที่เราเปิดห้องแลบทำวิจัยเรื่อง น้ำมัน เปิดห้องแลบทำ 40 ชั่วโมง เวลาเราทำงาน วันที่ 19 สิงหา มาเสร็จเอาเริ่มทำงานตั้งแต่ 10 โมงเช้า ของวันที่ 19 สิงหา คืนวันที่ 19 ก็ไม่ได้นอน คืนวันที่ 20 ไปเสร็จเอาตอนตี 2 ทำงาน 40 ชั่วโมงเปิดแลบทำ แล้วก็มาพิจารณาตาม PM 2.5 ในบ้านในเมืองทั่วไปทั้งหมด ที่แรกก็กะว่าจะไม่พูดนะ ต่อไปมีหมอบ้านอยู่แถวบางนาตราด พ่อแม่ไปทำบุญไปใส่บาตรอยู่ที่แบริ่ง เดือนพฤศจิกานี่นะมั้ง ก็เลยพูด เราทำเสร็จตั้งแต่เดือนสิงหา น้ำมันนี่เราแยกออกมาเป็นส่วนต่างๆส่วนประกอบของน้ำมันได้ เขาเรียกว่าโมเลกุลอะตอมโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน ที่เขาใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้เขาใช้งานจาก นิวตรอน แต่ไม่ได้ไปใช้งานในตัวอิเล็กตรอน พลังงานสูงสุดอยู่ที่ตัวอิเล็กตรอน ฉะนั้นวิธีคิด กว่าเราจะคิดอันนี้ออกมาได้ ใช้เวลา36ชั่วโมง เปิดห้องแลบอยู่36ชั่วโมง อีก4ชั่วโมงนี่มาเป็นการออกแบบเฉยๆออกแบบที่จะให้ได้เป็นอิเล็กตรอน ไม่ได้นิวตรอนไปเอาอิเล็กตรอนออกมาใช้งาน เป็นการออกแบบ ออกแบบมา หลายแบบ แต่มาลงที่แบบที่ใช้อยู่ปัจจุบัน มันเป็นความถาวรที่สุดที่มาใช้อยู่ปัจจุบัน แบบอื่นไม่ถาวร รู้ด้วยนะว่ามันไม่ถาวรออกแบบแบบนี้มันไม่ถาวรออกแบบแบบนู้นไม่ถาวรออกแบบแบบไหนที่มันจะถาวร เราจะได้ เป็นอมตะ ในการออกแบบ ก็เรียกว่าวิธีการออกแบบนี้จะต้องเป็นอมตะ ถึงเรียกว่าแบบที่ดีที่สุด แล้วก็ต้องเอาของที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนั้นมาใช้งาน มาเป็นการออกแบบ แล้วมาทดสอบมาทดลอง วิศวกรที่ดีที่สุดก็คือ เอาของที่มันมีอยู่ มาทำให้มันเป็นอมตะให้ได้ นั่นถึงว่าออกแบบที่ดีที่สุดในการออกแบบ ไม่ว่าจะออกแบบอะไร เราต้องออกแบบให้มันเป็นการแบบที่ดีที่สุดคืออมตะ ไม่มีทางตำหนิ ไม่มีใครที่จะมาตำหนิในแบบของเราได้ อย่างผู้เจ้า ภูทั้งหก ออกแบบยังไม่อมตะ แต่พอผู้เจ้ามาออกแบบวิธีการปฏิบัติ ถึงเป็นอมตะ ใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างการนุ่งผ้า ข้างล่างให้ลงไปถึงครึ่งแข้ง ข้างบนให้ปิดสะดือ นี่พูดมาเมื่อ 2,000 ปีก่อน เป็นอมตะนะ ผ้านุ่งผ้าห่ม ไม่เป็นปริมณฑล นั่นคือการออกแบบที่เป็นอมตะ ถ้าผ้าดึงผ้ามันขึ้นมาถึงหัวเข่า มันก็ไม่งาม ถ้าดึงผ้าลงไปจนถึงตะตุ่ม มันก็ไม่งามอีก วิธีการออกแบบ ฉะนั้นเอากลางๆคือมัชฌิมา นี่เรียน ข้อธรรมมาข้อเดียวกัน เมื่อ 2,000 ปีก่อนกับปัจจุบัน เวลาจะไปนุ่งผ้าพระอุปัชฌาย์จะบอก ผ้านุ่ง พับจากข้างขวามาหาข้างซ้าย แล้วก็เหน็บกระเบน ข้างบนให้ปิดสะดือ ข้างล่างให้ลงไปถึงครึ่งแข้ง นี่เมื่อ 2,000 ปีก่อนนะ มันจะเป็นยังไงมันถ้าเราดู พระเณรที่นุ่งผ้า ไม่ปิดสะดือ เป็นยังไง นุ่งผ้ามันสูงกว่าหัวเข่าขึ้นมา มันเป็นยังไง พระเณรที่ทำแบบนั้นขึ้นมามันเป็นยังไง นุ่งผ้าแล้วปล่อยสะดือ ถ้าเกิดแมงวันมาขี้ใส่อะไร เพราะไม่ปิดสะดือ ฉะนั้นวิธีการคิดพวกนี้เราจะต้องคิดให้เป็นอมตะ เรียกว่ามัชฌิมานั่น เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเราว่า เรามาที่นี่เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าหากเรามาเพื่อจะสร้าง นรกขึ้นมาที่หัวใจของเราอย่างนี้ มันควรจะเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ ถ้าเราคิดว่าเราจะหานรกใส่ตัวเราเนี่ย เราก็ไปอยู่ที่อื่น ไม่ต้องมาอยู่ในวัด จะไปที่ไหนก็ได้ อยากจะทำ ปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร อยากจะ แสดงอะไรก็ได้ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสที่ไหนก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะในโลกนี้เขาไม่มีปัญหาเลย เขาจะหลอกลวงกันยังไงก็ได้ ในโลกนี้ แต่เรามาอยู่ในสถานที่อย่างนี้ มันก็ต้องคิดที่ว่า เราอยาก จะพ้นทุกข์ เราอยากจะข้ามวัฏฏะ เราไม่ยินดีในความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ยินดีในโภคสมบัติ ไม่ยินดีใน สมมุติ เรายินดีในอริยทรัพย์ เราไม่ยินดีในโภคสมบัติ ไม่ต้องคุยอย่างอาตมานี่ ถ้าอาตมาจะยินดีในโภคสมบัติ มรดกของพ่อของแม่ เรียกว่าเป็นคนที่ว่ามีอันจะกินคนหนึ่งเหมือนกันในโลก ในเมื่อเราเป็นคนมีอันจะกินคนหนึ่งในโลก เห็นโภคสมบัติอันนั้น ไม่ยินดีกับมันเป็นเรื่องสูญเปล่า เราถึงได้มาบวช เมื่อเรามาบวชแล้วเราไม่ยินดีอะไร เรายินดีในอริยทรัพย์ แนวทางของครูบาอาจารย์ ใครจะว่ายังไงก็ว่า แต่ว่าเราเป็นบ้าเป็นบอเป็นอะไรก็ว่าไป ใครอยากจะพูดอะไร เกี่ยวข้องกับเราก็พูดไป เพราะเราถือว่ามันเป็นโลกธรรม เราเป็นคนข้ามโลกธรรม ที่เรียกว่าลาโภลาโภยะโสยะโสนินทาปสังสาสุขขังทุกขัง เราจะต้องข้าม ไม่ยินดีในโลกธรรม ไม่ยินดีในลาภ หรือไม่ยินดีในการเสื่อมลาภ ไม่ยินดีในการมียศ ไม่ยินดีในการเสื่อมยศ ลาโภอะลาโภยะโสอยะโส นินทาปสังสาสุขขังทุกขัง คำสรรเสริญก็ตามคำนินทาก็ตาม ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับใจของเรา สุขขังทุกขัง สุข เราก็รู้อยู่แก่ใจของเรา ทุกข์เราก็รู้อยู่แก่ใจของเรา ทุกข์จากการทำความภาคความเพียรอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ปฏิบัติเท่านั้น มีสรรเสริญก็ตามมีนินทาก็ตามมันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก เพราะเราหลีกตัวออกมาแล้ว เราจะมายินดีกับมันยังไง เพราะเราเป็นคนออกมาแล้วจากบ้านช่องห้องหอ เราเป็นคนไม่มีพ่อไม่มีแม่เราเป็นคนไม่มีญาติ เราเป็นอนาคาริก ดูที่ว่าเราเป็นอนาคาริกก็เป็นผู้ไม่มีบ้านแค่นั้น มันเป็นสถานที่พักอยู่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ละที่แต่ละที่ ที่เราจะทำงานเพื่อพระศาสนา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา นั่นสถานที่ที่เรามาอยู่เพื่อจะสร้างความรุ่งเรือง ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้ ให้เป็นที่อบรมสั่งสอนผู้คน ขับไล่พวกทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลาย พวกเปรตทั้งหลายนี่ให้ออกไป ไม่ไปตกอยู่ใน อบายภูมิสี่ เราก็ต้องขับไล่ออกไป ถ้าใครยินดีในอบายภูมิสี่อยู่ก็ไม่ต้องมาอยู่ที่วัดไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก เรายินดีที่จะทำปาณาติบาตอทินนาทาน ก็ตามหรือยินดีในการแสดงทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลายก็ตาม เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก ไม่ต้องมาอยู่ในวัดให้มันเป็นสิ่งที่มัวหมองของวัด วัดมันก็เกิดความมัวหมองขึ้นมาเพราะคน วัดเขาไม่ได้มีอะไร แต่คนน่ะมันมี คนมันมีทิฏฐิมีมานะมีอาสวะมีกิเลส แล้วยังไม่สำนึกตัวว่าตัวเอง เป็นคนมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ที่ยังไม่สำนึกตัวเองอย่างนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกแบบ มันไม่ได้ตก อเวจีนรกนะบัดนี้มันตกโลกันตนรก ที่เขาเรียกว่านิพพานของเมืองนรก ไม่เคยคิดที่จะแก้ไขตัวเอง ปล่อยตัวเองไปตามลมพัดลมเพ สุดท้ายมามันก็แน่นอนเหมือนกับจับวางขอให้มันตายก่อน มันไม่ตายทุกวันนี้มันก็มีความสุขที่ตรงไหน จิตใจไม่เคยสงบเลยมีแต่ไปละลานที่นู่นที่นี่ไปเรื่อย ฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีคิด ในผู้ปฏิบัติ เรานี่พยายามพูดมาตลอด เรื่องประวัติครูบาอาจารย์ที่ถึง ข่าวมีภัยพิบัติ ก็พูดมาตลอด ถ้ามันเกิดภัยพิบัติขึ้นมาจริงๆแล้วบัด มันมีอะไรละบัดก็มีแต่สมน้ำหน้า ส่วนมากเวลาเราพูดไปแล้วเนี่ย ไม่นานเกินรอนะที่เราจะได้เห็นเรื่องต่างๆ อย่างเราพูดภัยพิบัติจาก PM 2.5 ภัยพิบัติจากอุทกภัยอัคคีภัย ราชภัยโจรภัยอะไรพวกนี้ ไม่นานเกินรอเราก็ได้เห็น ไม่เห็นก็ได้ฟังข่าว ก็ดูเราพูดเรื่อง ภัยพิบัติจากอุทกภัย เมื่อตอนตั้งแต่ ต้นพรรษา พอเราพูดไปกี่วัน ก็มาเจอซะ อย่างภัยพิบัติของเมืองไผ่สาลี หรือเมืองสาวัตถี หรือเมืองกบิลพัส เราเกิดภัยพิบัติ มันเคยเกิดมาแล้วทั้งนั้น ก็ดูอย่างน้ำท่วมปี54เราบอกได้ว่าน้ำมันจะมาถึงวัดป่ามณีการตรงประตู42 เซน เราบอกว่าน้ำมันจะมาถึงวัดป่ามณีการนี่ประมาณ50 เซน เราคาดการได้ขนาด มันขาดอยู่8 เซน ถ้ามันมา8 เซนจริงๆน่าจะเอาไม่อยู่ แต่มันหยุดอยู่แค่42 เซน ผมมันปิ่นรอบทิศแล้วทรายก็ไม่มีแล้ว หินก็ไม่มีแล้ว ดังนั้นการทำความเพียร เราถูกตำหนิติเตียน ก็เป็นโอกาสดีที่เรามีความเข้มแข็ง แตกต่างกับความคิดคนอื่น เราถูกด่าถูกว่าถูกอะไรต่ออะไรต่างๆถูกยิง แต่ดี ที่เราหนังเหนียว เขายิงไม่ถูกเรา เรามีหลบหลีกได้ มันก็ดี เราถูกยิงแต่มันไม่ถูกเรา มันถูกที่นั่งเราเฉยๆ ดังนั้นวิธีคิดต่างๆนะ เราย้อนกลับไปดูที่เรา มานี่ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ สมัยก่อน ยิ่งในสมัย ความคิดต่าง ตั้งแต่ปี 2508 มาตั้งแต่เราบวชเลย ความคิดต่าง เผาสถานีตำรวจหนองบัวลำพู เผาที่ว่าการอำเภอที่นู่นที่นี่ มาตลอดมาความคิดต่าง จนกระทั่งมาจบปี 2524 และที่อำเภอทองภูมิอำเภอสังขะนี่ก็มาจบปี 2526 ความคิดต่าง แต่บัดนี้มันจะมีอันใหม่มาอีกบัดนี้ เพราะอะไรเพราะกรรมคือการกระทำของผู้คน มันจะมีกรรมใหม่มาเรื่อยตลอดเวลา ไอ้พวกเราเนี่ยอยู่อย่างสุขสบาย ไม่มีพายุไม่มีอะไรต่ออะไรนี่นะ มันดีที่สุดแล้วที่เราเกิดในประเทศที่สมควร ความดีของเราจะมากมายขนาดไหนมาคิดดู แต่แล้วเรามาเสียเวลากับขี้มูลาขี้ไม้แห้ง